สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแอดลำเพลิน Official วันนี้เราจะพาไปดูน้องอุ๋งอิ๋งกันนะครับ ก่อนจะไปดูฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาฮอดหลังเวทีแล้ว และก็มีพ่อๆ แม่ๆ FC มาหาน้อง มาขอถ่ายรูปกับน้องหลายคนเลย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลย นี่เด้อทุกคน ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งถึงหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มีพ่อๆ แม่ๆ ฮักหลายคนขนาดอยู่หลังเวทีมาหาน้องนะ แล้วเพิ่นก็เอามาลัยน้ำใจให้กำลังใจน้อง ทั้งพี่หมอนอิงและก็น้องอุ๋งอิ๋ง และก็ซ้อนุช ซ้อนุชก็ขอบคุณหลายๆ ต่อจากนั้นเพิ่นก็ขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก นี่เด้ ตอนนี้ก็เป็นถึงตอนการถ่ายรูปแล้ว หลังจากพ่อคนนี้ถ่ายรูปเสร็จ แม่สองคนนี้ก็เข้ามาถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งอีก เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา ตอนนี้พ่อฮักแม่ฮักอยู่หลังเวทีเต็มเลย สะออนบุญวาสนาคนเนาะ แข่งเฮือแข่งพายแข่งได้ แต่แข่งบุญวาสนาแข่งบ่ได้ ต่อจากนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็รอขึ้นเช็คซาวด์ เพราะว่าตอนนี้อาจารย์นักดนตรียังบ่ทันได้เช็คซาวด์ น้องก็รอจักหน่อย จักหน่อยก็ไปขึ้นไปเช็คซาวด์ ทุกคนรอเบิ่งคลิปเช็คซาวด์เป็นคลิปต่อไปเด้อ
เป็นสาวบ้านๆ อุ้ย เป็นตาแซ่บหลาย พี่ไปซื้อมาหลายคนแล้วอยู่ข้างนอก
หลังจากน้องเข้าเต็นท์ เฮาก็สิพาไปเบิ่งคนดูหน้าเวทีว่าคนสิหลายหรือคนสิน้อย นี่ อันนี้ก็เป็นทีมคอสตูมของเฮา เฮ็ดเสียบขนเสียบกระบะรอให้แดนเซอร์ใส่ นี่เฮาสิเดินไปทางนี้เนาะ เฮาสิเดินไปหน้าเวที มื้อนี้เฮาก็มาเล่นอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ตอนนี้ก็เป็นเวลายังบ่ฮอด 1 ทุ่ม ใกล้จะ 1 ทุ่มแล้ว จักหน่อยน้องก็ขึ้นเช็คซาวด์ เฮาสิเดินพาไปเบิ่งพ่อๆ แม่ๆ FC หน้าเวทีเพิ่นมาหลายแล้วบ่ โอ้ มาหลายหน่อยหนึ่งแล้ว แต่บ่หลายปานใด เดี๋ยวตอนถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋ง ส่งน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวที สิถ่ายให้เบิ่งอีกว่าคนสิหลายบ่ ทีนี้เวทีเฮาก็กำลังสิเอาคานไฟขึ้น หลังจากเอาคานไฟขึ้นแล้วแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งก็ขึ้นมาเช็คซาวด์ ตอนนี้ยังบ่ทันเอาขึ้น ตอนนี้เวทีล่าช้าไปนิดหนึ่งเด้อ อดใจรอจักหน่อยเด้อ พ่อแม่ FC เอ้ย อันนี้ก็เป็นป้ายสปอนเซอร์ของเฮา สบู่อิงออน ไฟลาย แอปวิว ส้มโอที ส่วนอันนี้ก็เป็นจอ LED ด้านข้าง สำหรับคนที่อยู่ข้าง กะเจ้าบ่เห็นหน้าเวที กะเจ้าก็เบิ่งจอ LED นี้ อันนี้ก็เป็นลำโพงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮา ลำโพงใหญ่ขนาด หลังจากนี้เฮาสิกลับลงไปหลังเวที อันนี้ก็เป็นรถส้มโอทีของเฮา เขาติดป้ายส้มโอที นำทีมโดยน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อโจ พี่สุสายใย โอ้ย หลายๆ คนเลยเด้อ เนี่ย หลังจากเฮาเดินเข้ามาหลังเวทีก็เห็นพ่อๆ แม่ๆ มาหาน้องอุ๋งอิ๋งอีกแล้ว เราสิไปรอลุ้นกันเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิออกมาหาเพิ่นบ่ เพราะว่าบางทีน้องอุ๋งอิ๋งติดธุระ น้องอุ๋งอิ๋งก็บ่ออกมาหาเพิ่น ตอนนี้เฮาต้องไปรอลุ้นว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิออกมาหาเพิ่นบ่นี่ ตอนนี้แม่นุชก็ไปตามให้แล้ว แม่นุชก็ไปตามน้องอุ๋งอิ๋ง ไปบอกน้องอุ๋งอิ๋งว่า เออ น้องอุ๋งอิ๋ง มีพ่อฮักแม่ฮักมาหาน้องเด้อ ให้ออกมาถ่ายรูป ให้ออกมาหาเพิ่นแหน่ ในที่สุดน้องอุ๋งอิ๋งก็ออกมาหาพ่อแม่ FC แอดคิดว่าน้องสิบ่ออกมา เพราะน้องบ่ค่อยว่าง ในที่สุดน้องก็ออกมา ออกมาแรกๆ ก็สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ เลย พ่อแม่ก็กอดเอา ก็ว่าคิดฮอด บ่ได้เบิ่งก็นอนบ่หลับ พ่อแม่ว่าจั่งซี้แหละ เออ นี่ยิ้มแย้มแจ่มใส กอดลูกกอดเต้า แม่ก็ได้
ค่ะ
บ่พาเข้ามากับว่าแล้วนี่ท่ายแม่ของเจ้า
แม่แม่ก็หมดมัน แม่แม่แม่ ได้เพีย ขอบคุณค่ะ
บ่พาเข้ามากับว่าแล้ว
จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ
ตอนนี้เฮากะสิย่างไปล็อกเฮานั่ง เพราะว่าเฮาต้องรอน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวที เฮาจึงได้ไปถ่ายน้อง ตอนนี้น้องยังบ่ทันขึ้นเวที เฮาก็มานั่งอยู่ล็อกรอน้องก่อน เนี่ย เดี๋ยวเฮาสิพาไปดูเพื่อนคนหนึ่ง อันนี้เพื่อนของเฮา ลาวมักฝากช่องให้เฮา ผู้ติดตามแอดลำเพลิน Official คนแรกคือคนนี้เด้อทุกคน คนนี้เขาคือติดตามแอดเป็นคนแรกเลย
ช่องหยกประภาดาลำเพลิน Official
โอเคนะครับ ไปติดตามน้องหยกประภาดาลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดเนาะ
เอออ่ะ
ตอนนี้น้องกลับเข้าไปเต็นท์แล้วเด้อทุกคน น้องเข้าไปนั่งพักผ่อน อีกสักครู่น้องก็จะขึ้นไปเช็คซาวด์บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ใครอยู่หน้าเวทีก็มาหาน้องได้นะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปนั่งอยู่ล็อกแป๊บนึง แล้วก็รอไปถ่ายคลิปน้องขึ้นเช็คซาวด์ เอาเป็นคลิปต่อไป ทุกคนตามไปเบิ่งด้วยเด้อ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าไปดูน้องเช็คซาวด์กัน ไปเบิ่งกันเลย